ตอนนี้เสมอจันทร์ก็ได้ทำการ ปรับปรุงพัฒนาหรือว่าทำการเก็บงานต่างๆนะจ๊ะ ก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นเพราะว่ามี มิมนะจ๊ะ ภาษาอีสานบ้านเฮาว่ามิมแต่ว่าภาษาไทยเขาเอ่นว่าผึ้งจ้ะตอนนี้ผึ้งก็ได้เดินทางมา พักผ่อนหลับนอนหรือว่าอาศัยอยู่ที่ต้นมะม่วงของเสมอจันทร์นะจ๊ะ ก็ต้องคอยดูแลแล้วก็ ระมัดระวัง เมื่อกี้ตัดแต่งกิ่งไม้ไปแล้วก็ต้องอย่าไปทำแรงเพราะว่าถ้าทำแรง เม่มก็จะบอยู่กับเฮาจ้า เราก็ เกิดความมโนดราม่าเอาเองว่าเม่มนี้จะนำความโชคดีมาให้เรา นำสุขภาพสมบัติเงินทองสมบัตินั่นแหละจ้า ก็คิดดีเอาไว้ก่อนนะจ้าคิดบวกไว้ก่อนก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นจ้า ตามไปดูมิมเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่กับสวรรค์บนดินวิหก แล้วก็ไหสวรรค์นี่นะจ๊ะ ตามไปก็ไปเจอบุญญาลัคนา อับสรสวรรค์ ก็ขยับมาที่ ตัดแต่ง ต้นไม้เป็นทรงต่างๆนะจ๊ะต้นไม้นี่เสมอจันทร์ก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะจ๊ะบางทีสมองของคนเราก็จะมีปัญหาบางที ความจำได้หมายรู้ก็จะลืมไปนะจ๊ะ เนี่ยก็คือ ต้นไม้ที่เสมอจันทร์ทำไปเมื่อกี้นี่นะจ๊ะ ก็จะตามไปดูผึ้งเลยนะจ๊ะหรือว่ามิ่มอีสานบ้านเฮานะจ๊ะ แล้วก็ไปเจอลักษมีนเรศ มหาเมตตาสุชาดาวดี แต่ว่าก็ย้อนหลังมาอีกนิดหน่อยนะจ๊ะ เพื่อที่จะให้เห็นการแตกต่างจาก กิ่งไม้หรือว่าพุ่มไม้ที่เสมอจันทร์ได้ตัดไปเมื่อกี้นะจ๊ะ ระหว่างที่ ตัดไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ตัดก็เหมือนจิตใจของมนุษย์ของคนเรานั่นแหละจ้า ระหว่างที่ได้ทำการฝึกฝน ได้ทำการ คล้ายๆว่าฝึก ความอดทนหรือหลายๆสิ่งหลายอย่างอาจารย์การเรียนก็เหมือนกันเรียนเสร็จก็มีบททดสอบชีวิตของเราก็เหมือนกันเมื่อเรา เรียนวิชาชีวิตแล้วแล้วก็จะมีบททดสอบเรื่องราวมากระทบจิตใจของเราว่าเราจะเป็นยังไงในชีวิตของมนุษย์นะจ๊ะ แล้วก็ตามไปเลยนะจ๊ะความเชื่อบางคนก็ว่าถ้ามิมมาเนี่ยต้องรีบเอาออก อีสานบ้านเฮาเขาว่าถ้ามิมมาอยู่น้ำกะเพราออกเด้อมันสิบ่ดี บางคนก็ว่านำความโชคดีมาให้สุดท้ายแล้วอะไรยังไงนะจ๊ะสุดท้ายอะไรสำคัญที่สุดก็หลวงพ่อเงินนั่นแหละจ้ะ <laughs> หอบใจโซโซมาวัดตะโกหาหลวงพ่อรวย ใครๆก็อยากจะรวยกันทั้งนั้นนะจ๊ะ หลายๆคนก็รวยด้วยทางลัดก็มีบางคนก็เป็นมิจฉาชีพคดโกงต่างๆนานาในเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีทั้งแก๊งมิจฉาชีพมีทั้งเรื่องราวการคอร์รัปชันการโกงกันนั่นแหละจ้า ถ้าเราศึกษาเรียนรู้แล้วก็จะรู้นะจ๊ะ จ้าก็มีการตกแต่งกิ่งไม้ ให้สวยงาม แล้วก็ไปดูมิมเลยจ้า ก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะมิมพระเอกของเราในวันนี้ เนี่ยจ้ะมิมของเราในวันนี้ เสมอสันก็สั่นนิดหน่อยจ้ะเพราะว่าก็เหนื่อยจากการทำงานตัดแต่งกิ่งไม้ แล้วก็มาเจอมิมตอนนี้มิมหรือว่าผึ้งนะจ๊ะก็กำลังทำงาน รวมตัวกันแม่นางพญาที่เป็น หัวหน้าฝูงก็จะทำการ รวบรวมสมาชิกแล้วก็ มาทำการก่อรังอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เสมอจันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเรื่องการร่วมไม้ร่วมมือกันเรื่องการขยันขันแข็ง อย่างมีไม้อยู่หนึ่งอันเนี่ย ถ้าเราหักก็หักได้ง่ายได้แต่ถ้าไม้สองก็หักได้ง่าย หักได้ง่ายได้ถ้าไม้สามไม้สี่ไม้ห้าไม้10ไม้20ขึ้นไปแล้วก็หักได้ยากจ้ะการทำงานของมิม หรือว่านางพญามิมก็ รวมพรรคพวก ทำงานอย่างเต็มที่เลยนะจ๊ะเพราะว่า ก็จะทำให้เกิดน้ำหวานแล้วก็จะมีการเลี้ยงลูกขยายเผ่าพันธุ์ต่อไป ก็มีหลายคนที่เขาเอาไปเอามิมมากินอย่าง อร่อยอร่อยนะจ๊ะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างหลายๆเรื่องที่เราที่เกิดขึ้นนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะการที่บอกว่าผลประโยชน์เป็นใหญ่ในโลกก็เป็นอย่างนี้นี่แหละจ้า จ้าเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะมิมมีความสุขแล้วเราก็ จะรอมิมต่อไปเรื่อยๆในอนาคตอีก 2-3 เดือนก็ น้ำหวานก็จะได้เต็มที่เลยนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของมิมเอง แล้วก็เสมอจันก็ได้ผลประโยชน์ด้วยจ้าเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเลยสมบูรณ์แบบ เกิดมาแล้วก็ต้องมีความสุขเหมือนเขาบอกว่าเกิดมาแล้วก็จงอยู่ไปแต่ว่าใครจะสามารถสร้างบรรยากาศในการใช้ชีวิตอยู่ความมหัศจรรย์ของชีวิตแต่ละวินาทีที่ผ่านไปนี้นะจ๊ะ มีเรามีจักรวาลเจอกันในคลิปหน้าจ้าวันนี้ก็มิมก็ สร้างสุขให้เราเพราะว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ เขารู้ด้วยอัตโนมัติว่าจะต้องสร้างน้ำหวานยังไงจะเดินทางไปแบบไหนแบบไหนอย่างนี้นะจ้า สบายดี